ความเป็นไปได้ยากพิกูทั้งหลายเธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปตพีย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวพิขูทั้งหลายอุปมาณิฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่มนุษย์มีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุดติจากนรกไปแล้ว,กล,ก,ลว,ก,ก,ลวกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย มีมากกว่าโดยแท้ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่าพิขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสีอริยสัตว์สี่อย่างไรเล่าสี่อย่างคืออริยสัตว์คือทุกข์อริยสัตว์คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์อริยสัตว์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกขอริยสัตว์คือทางดำเนิน ให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกขพิขุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ <pratic> นเธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุก์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ดังนี้พิขุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไรฝุ่นนิดหนึ่งที่เราช้อนขึ้นด้วยปลายเล็บนี้กับมหาปัตพีนั้นข้างไหนจะมากกว่ากันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญมหาปัตพีนั่นแหละเป็นดินที่มากกว่าฝุ่นนิดหนึ่งเท่าที่ทรงช้อนขึ้นด้วยปลายพระนขานี้เป็นของมีประมาณน้อยฝุ่นนั้นเมื่อนำเข้าไปเทียบกับมหาปตพี ย่อมไม่ถึงซึ่งการคำนวณได้เปรียบเทียบได้ไม่เข้าถึงแม้ซึ่งส่วนเซี่ยวที่ขูทั้งหลายอุปมาณนี้ฉันใดอุปไมยก็ฉันนั้นสัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วจะกลับไปเกิดในหมู่เทวดามีน้อยโดยที่แท้สัตว์ที่จุติจากนรกไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเลา่าพิขุทั้งหลายข้อนั้นเพราะความที่สัตว์เหล่านั้นไม่เห็นอริยสัตว์ทั้งสี <Glass> ่อริยสัตว์สี่อย่างไรเลา่าสี่อย่างคืออริยสัตว์คือทุกข์อริยสัตว์คือเหตุให้เกิดข,ขึ้นแห่งทุกข์อริยสัตว์คือความดับไม่เหลือแห่งทุกข์อริยสัตว์คือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุก อิคูทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้เธอพึงประกอบโยคกรรมอันเป็นเครื่องกระทำให้รู้ว่าทุกข์เป็นอย่างนี้เหตุเกิดขึ้นแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์เป็นอย่างนี้ทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกขเป็นอย่างนี้ดังนี้